สวัสดีครับพี่น้องของเพื่อนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกมสยองขวัญนะครับ ที่เราเนี่ยไม่ควรจะขาดนะเพราะช่องเราเนี่ยต้องมีหุ่นยนต์คู่กับความสยองขวัญ เอ๊ะ มันไปในแนวทางเดียวกันตรงไหนนะฮะ มันเป็นแนวทางที่พี่ชายผมเนี่ยชื่นชอบนะครับ เกมแนวสยองขวัญล้าท่าผีอะไรทั้งหลายแหละ เพราะงั้นเนี่ยต่อให้แม้ช่วงนี้พี่ชายผมจะไม่สบายนะครับ ก็เลยไม่สะดวกในการมาถ่ายคลิปร่วมกับผมเนี่ย แต่ผมเองก็ยังต้องเล่นเกมสยองขวัญต่อไปเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับหัวใจตัวเองนะฮะ เกมนี้ก็คือ Inside Under and Out นะครับผมจากเว็บ itch.io นะครับ ใครที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดเนี่ย ก็สามารถไป search ได้ที่ itch.io เลยครับ itch.io เป็นเกมฟรีนะครับ แต่สามารถที่จะ donate ให้ผู้พัฒนาเกมได้นะครับ โดยส่วนตัวเนื้อเรื่องผมไม่รู้อะไรเลยครับ เนื่องจากผมเนี่ยไม่เคยยุ่งไม่เคยอะไรกับเกมนี้ใดๆทั้งนั้นเลย <laughs> รู้เพียงแค่ว่าเขามาปล่อยใน itch.io นะครับ โดย Aura Studios แต่ว่าในเกมเนี่ยเขียนว่า A Game by justus เพราะงั้นเนี่ยก็ใครสักคนนั่นแหละ รู้แค่ว่าจะจำหน่ายเรียกว่า Publisher ก็แล้วกันคือ itch.io ให้เครดิตกับ itch.io นิดนึง รู้สึกเหมือนเราจะเป็นพนักงานร้านนะครับ พนักงานของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่กำลังทำงานอยู่แล้วทำไมมันต้องทำภาพเบลอๆด้วยวะเกมพวกเนี้ย มันมึนหัวไหมเนี่ย ยังไงครับเนี่ย โอ้โห อ่านออกไหมเนี่ย อันนี้ผมเปิด High เลยนะครับ <laughs> High Texture นะยังเบลอขนาดนี้ สิ่งที่ต้องทำในคืนค่ำคืนนี้ก็คือ เอากล่องอะเดี๋ยวเหมือนมีลูกค้ามาว่ะ อุ้ย ลูกค้ามาตอนผมไม่รู้ตัว Idiot boss <laughs> เจ้าบอสนั่งโง่เอ้ย โอ้โห อุ้ย กดได้อะไรอะแอบดูทีวี ตอนทำงาน โอ้มันน่าเบื่อไง เฮ้ย ใครเข้ามาเมื่อกี้เนี้ย เปิดมา10 ปีแล้วเหรอร้านนี้ โอ้โห เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบเปิดยาวนานครับ แถบก็คุ้นๆนะ คล้ายๆเซเว่นอี อะไรสักอย่างหนึ่งอะเมื่อกี้นี้อยู่ดีก็โดน หุบปากไปนะครับ โดนปิดปากไม่ให้พูด เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่ขนาดนั้น โอ้โห เป็นพ่อหนุ่ม ที่ท่าทางจะเป็นนักธุรกิจครับ มาซื้อของแล้ว สายันสวัสดิ์นะคือผมรีบมากๆเลยเพราะงั้นเนี่ย ช่วยคิดเงินค่าน้ำผลไม้นี่ให้ผมทีนะครับ ไหนอะ ผมคิดไม่ได้ ผมคิดอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ นี่ไงกดแล้ว ขอบคุณที่มาบริการนะครับมาใช้บริการเถอะ ขอบคุณมากขอให้โชคดีนะ ไอ้นั่นตัวผมพูดหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาพูด <laughs> โอ้เรามาทำหน้าที่เป็น พนักงานร้านสะดวกซื้อครับผมเอาล่ะได้เวลาเอาของเนี่ยไปเติมใน คลังและห้องเก็บของนะครับเราต้องเก็บแพ็กเกจเนี่ยเข้าห้องเก็บของแล้ว เอาขยะไปทิ้งที่ถังขยะด้วย แล้วก็สังเกตดูถูพื้นทำความสะอาดให้เรียบร้อยซะเอาล่ะเราต้องไปเก็บของที่หลังร้านแล้วโอ้โหมี head bobbing อีก <laughs> ไม่ชอบเลยแบบนี้ มันจะทำให้มึนได้ง่ายๆเลยเนี่ยผมไม่ชอบเลยครับไอการมี head bobbing อ่ะปิดได้ปะ สวัสดีครับ ESC ไม่ได้ด้วย <laughs> โอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวไม่ใช่ผมไม่ได้จะออกจากร้านครับผมไม่ได้อู้นะผมไม่ได้อู้อันนี้ป่ะ Staff only เปิดไปโอ้ยโดนประตูตีหน้า <laughs> มาฝึกฝนการเป็นพนักงานขายของหรือยังไงเอาเก็บของแล้วเอาละเรียบร้อยละงั้นเราก็ต้องกลับไปที่หน้างานอีกรอบหนึ่งละโอเคกลับมาที่หน้างานละ เราเก็บของแล้วนะครับรอลูกค้าคนต่อไป ยังไม่ถึงเวลาปิดทำการครับเพราะงั้นเราต้องเฝ้ารอคอยว่าลูกค้าเนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่เขาจะมาครับ คุณลูกค้าไปไหนกัน มาแล้วคุณลูกค้าคนเดิมเลยเปล่า <laughs> ที่ซื้อน้ำไม่ใช่เหมือนจะเป็นคนละคนกันเนอะนึกว่าคนเดิมครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผม รับอะไรเชิญเรียกได้เลยนะครับซาลาเปาขนมจีบเพิ่มมีบริการพิเศษเล็กน้อยนะฮะสำหรับคนที่ซื้อครบ200 บาทถ้วนในวันนี้นะครับรับฟรีเลยรูป Idiot Boss ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ครับเอาไปเป็นขวัญใจเอาเป็นกำลังใจในการทำงานให้ตัวเองนะครับเอาไปฉีกทิ้งเอาไปวาดเล่นนะครับใส่ระบายสีทำหน้าปีศาจก็ยังได้เลยนะครับผม รับเลยครับมารับเลยครับ200 แถมรูป Idiot Boss ฟรีนะครับ โอ้ยคอพับเลยเอ้ย คุณช่วยคิดเงินหรือเครื่องดื่มชูกำลังให้ผมได้ไหม ได้อยู่แล้วอ่ะ คุณอยากให้คิดราคาเท่าไหร่โอ้โหพ่อหนุ่มหน้าหล่อคนนี้จัดไปลดราคาให้ 10% เลยถือว่าหล่อถือว่าหล่อ ขอบคุณมากเลยนะผมต้องใช้มันตอนกลางคืนน่ะเพราะว่าผมต้องขับรถทางไกลเลยโอ้เป็นพวกสายขนส่งแน่เลย ขอบคุณนะครับ ยินดีที่ได้ ให้บริการนะครับผม ไหนว่ามาสิ มีใครต่อ ยังไงทำอะไรอีก เราทำเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างครับ แล้วเราต้องรอลูกค้าอีป่ะ หรือว่าเราแบบสามารถไปได้เลย ฉันต้องไปทิ้งขยะที่หน้าร้านแล้วอ่ะ จัดไปดีครับกำลังรออยู่เลยอ่ะ โอ้โห คนดูไม่มึนตายเลยเหรอวะเนี่ย เราต้องหยิบถุงขยะไป แล้วก็ไปทิ้งข้างนอก เอาละเรียบร้อย ถังขยะอยู่ข้างนอก โอ้โห ประตูโคตรเก่า สาบานว่านี่เป็นร้านสะดวกซื้อไม่ใช่ Silent Hill ผมว่ามัน Silent Hill มากกว่าแล้ว ประตูอะไรเก่าไป ถังขยะอยู่ไหน ไม่ใช่ทางนี้แน่เลย อันนี้ถังน้ำแข็งครับ ถังน้ำแข็งนี่เขาวางกันไว้ข้างนอกเหรอวะ มีรถด้วยอ่ะ ถังขยะอยู่ไหนวะ ผมว่า <laughs> ไม่ใช่ทางมืดๆนี้แน่นอนครับ โอ้โห เรียกว่าเป็นสายแบบ ถนนเปลี่ยว one way one way road ticket one way ticket ครับ ทิ้งไหนอ่ะ staff only ตรงนี้เหรอ โอ้โห staff only อะไรบีเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวครับ เกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้ว รีบเข้าร้านแล้วเรียกแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แผ่นดินไหวเลยเนี่ย ต้องรีบกลับเข้าไปในเคาน์เตอร์แล้ว เออ ต้องรีบไปหลบ ต้องรีบไปหลบ อันตราย อันตราย แผ่นดินไหวครับ หาที่ซุก หาที่ซุก ที่ซ่อน หลบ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  อ้าว จบแล้ว อ๋อ แผ่นดินไหวจบแล้ว หลบหลบหลบซ่อน หลบ <laughs> เข้าไปในรูระวังครับ แผ่นดินไหว ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ แผ่นดินไหวแป๊บเดียวเอง เฮ้ย มีก้มด้วยอ่ะ อย่าบอกนะว่าต้องแอบซ่อนจากอะไรบางอย่าง ระหว่างรอลูกค้าเรามาดูข่าวกันดี กว่าครับ
Good evening. This is an urgent update on the seismic activity in our region.
มีอัปเดตขึ้น มานะครับตอนนี้ใน ประเทศของเรานั้น
Authorities have detected a significant increase in tremors over the past few hours.
ได้มี แผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับผม อย่างรวดเร็ว
Residents are advised to stay indoors and take the necessary precautions.
เลยเพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนอยู่ในตึกนะครับ ระวังตัว ข่าวด่วนทันเหตุการณ์ ข่าวเช้าเรื่องเล่าเช้านี้ ไม่ใช่ละ อันนี้ตอนกลางคืนครับ เฮ้ย หน้าเมื่อกี้อย่างกับมิสเตอร์บีน เฮ้ย ว้าไปว้ามาครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตัดภาพจนมึนไปหมดแล้ว ดูทีวีเพลินแล้วแบบเนี้ย ไม่ต้องทำแล้วงงงาน ลืมไปเลยว่าเคยมีงานนะครับ <laughs> เราดูทีวีดีกว่า เอ้ย น้องหมา พาราเมาก็มาแฮะ โอ้โห ช่องนี้จัดเต็มทุกฝีก้าว เฮ้ย ลูกค้ามาแล้ว เมื่อกี้นี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับผม เออ เราต้องเป็นคนค้าขายที่ดีนะฮะ ต้องรู้จักต้อนรับลูกค้าบ้าง สนใจขนมจีบซาลาเปาไหมครับ ขนมจีบซาลาเปานะครับ ซื้อครบ 200 บาทแถมฟรี รูปภาพ Idiot Boss นะครับ ไม่มีใครยอมซื้อถึง200เลยอ่ะทำไมอ่ะ รักหัวหน้างานกันขนาดนั้นเลยเหรอเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยนี่ผมอยู่ในจักรวาลไหน ผมอยู่ในโลกความเป็นจริงหรือเปล่า โอ้โหมาแล้ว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 โอ้โหคุณตำรวจด้วยว่ะโอ้ยขอโทษครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อได้เลยครับซื้อกาแฟใช่ไหมครับเมื่อกี้ขออภัยนะครับเล่นมุกอะไรไม่รู้เรื่องขออภัยจริงๆรีบคิดเงินเลยเร็วๆนี่คิดเงินแล้วครับผมขอบคุณมากครับคุณตำรวจ คุณก็รู้นะ รู้อะไรครับ อย่าเชื่อทุกสิ่งที่คนเห็นในโซเชียลมีเดีย อย่างเรื่องพวกแบบ แผ่นดินไหวอะไรเงี้ยควรจะ ออกไปจากที่นี่นะแล้วก็ ไม่ใช่เขาบอกว่าประมาณว่าอย่าไปหลงเชื่อเรื่องพวกนั้น อย่าไปยุ่งกับเรื่องไร้สาระแบบนั้นเลยเป็นไปได้ไงอ่ะ ฮะ มันแปลกๆนะเนี่ยแผ่นดินไหวนี่เป็นเรื่องโกหกเหรอบ้าไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราไปทำความสะอาดอ่ะ เราก็ยังเห็นเลยว่าน้ำอ่ะมันสั่นไหวเลยเพราะงั้นเนี่ย คือ <laughs> จะเรียกน้ำสั่นไหวก็ไม่ถูกครับต้องบอกว่าน้ำมันหกกระชอกออกมาเลยนะเนี่ย ก็ต้องไปเช็ดเลยแล้วมันจะไปโกหกได้ยังไงพวกนี้ ไอ้พวกนี้มาจากเอเรีย51แน่นอนครับกำลังแอบทำการทดลองลับๆอะไรอยู่ชัวร์ป้าบ หรือไม่เขาก็อาจจะมาจาก MIB นะครับหรือว่าไม่งั้นก็เป็นแบบ SI7 สกปรกจัดๆคือแล้วผมจะเอาไม้ม็อบมาจากไหนครับ ไม้ม็อบอยู่ใน WC หรือเปล่าครับ Let me grab the mop out of the storage area โอเค storage นี่เก็บทุกอย่างเลยใช่ไหม มาดิครับไม้ม็อบเราก็มาเอาล่ะคราวนี้เราก็ได้เวลาไปทำความสะอาดตรงจุดที่มันสกปรกแล้ว เรียบร้อยถูอย่างสวยงามเรียบร้อยทำความสะอาดเสร็จแล้ว <laughs> สุดยอดไปเลยนะตัวเราซึ่งเป็นพนักงานที่ขยันอะไรขนาดนี้มีกล้องวงจรปิดไหมครับดูไว้นะฮะหัวหน้าผมขยันมากปีนี้ขอโบนัสด้วยอุ้ยไม่ได้ตั้งใจ <laughs> อันนี้ไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษครับ เฮ้ยเข้าไปทางนู้นไม่ได้หัวหน้าครับ เราไม่ต้องเอาไปเก็บหรอ ไม้อะเขาไม่ได้บอกให้เราเก็บครับ ปีนี้โอ้ยโดน <laughs> ประตูถีบโดนประตูถีบออก ปีนี้ก็ขอโบนัสเยอะๆด้วยนะครับ ได้เวลากลับมาดูทีวีต่อแล้วนะครับพรามวิดีโอพรามของเรานะฮะกำลังฉายหนังเด็ดไซไฟ Warner Brother ก็มานะฮะจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยข่าวมาอีกแล้ววะ
We are now receiving reports of a major earthquake.
ตอนนี้เราได้รับข่าวการ
If you are in a structurally unsound building, please evacuate immediately.
แจ้งแผ่นดินไหวมาจากทั่วทุกที่เลยเพราะ
Find a safe place to take cover.
ฉะนั้น ขอให้ทุกคน
Please remain calm and
หาสถาน ที่ที่ปลอดภัยหลบ ซ่อนและ
find shelter.
พยายามหา
A major seismic event is occurring.
ที่หลบภัย
Repeat, a major...
ย้ำอีกครั้งหาที่เดี๋ยวนี้เฮ้ยอะไรวะ
Now.
เฮ้ยสัญญาณแย่แล้วสัญญาณล่ม อุ้ยเราหาที่หลบภัยก่อนเลย หลบก่อนละ เฮ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้ยร้านพังโอ้โหยิบยับเยินโอ้ my god ร้านผมเละเทะแล้วโอ้โหอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวแผ่นดินไหว พื้นคือพื้นถล่มลงไปทั้งร้านเลยเหรอ ให้เราไปขายใคร <laughs> What the hell โอ้โห นี่ให้เรามาขายคนใต้ดินเหรอหรือว่ามีพวกเดวาร์ปพวกคนแค่ขุดจอยอยู่ใต้ดิน ตัวตุนหรือเปล่าโอ้ยเบลอเลยโอ้โหร้านเจ๊งไม่เหลือซาก โอ้เอาหัวอะไรวะเนี่ยพลิกกลับด้านเลย โอ้ my god ชีวิตของคนพนักงานร้านสะดวกซื้อมันต้องเจออะไรแบบนี้ไหม อะไรอยู่ในนั้นมาหน้าแดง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 ครับ ตอนนี้เราต้องหาทางออกโหแล้วเราหล่นลงมาเนี่ย เฮ้ยอะไรกระเด็นมาน่ะ เราต้องรีบไปครับ เราเห็นอยู่ว่ามันมีทางออกตรงนี้ เราต้องไต่ปีนขึ้นไป เราจะทำยังไงให้ขึ้นไปได้ต้องมีบันได ต้องไปเอาบันไดก่อนแล้วโอ้มึนหัวเหลือเกินโอ้ยมึนมึน มึนมากไอ้บ้าเอ้ย <laughs> จะทำ head bobbing ทำไมเนี่ยมึนจริงๆอันนี้ไม่ได้มึนแค่ในเกมนะครับนอกเกมก็มึนเอาละเราได้บันไดมาละ ไต่ขึ้นไป ช่วยด้วยผมติดอยู่ในนี้ใครก็ได้ช่วยผมที นั่นไงตำรวจเมื่อกี้มันต้องเป็นสายแน่นอนเลยเอเลี่ยนโอ้โหอะไรวะครับเนี่ย นี่มันเหนือจะล้ำจินตนาการเกินไปแล้ว มันอะไรมันจะเป็นทางได้ขนาดนี้ อันนี้ก็เกินไปหน่อยมั้ง อะไรมันจะ สวยงามหรูหราขนาดนั้น โอ้โหอย่าบอกนะว่าต้อง climb up climb up ครับ อ้าว โอ้โหก็ตกสวยไป cross cross with control or C อันนี้รู้อันนี้รู้ ขอทำไม ขอโทษครับผมซนเองอะ <laughs> โอ้ย อยู่ดีๆก็ คัด เรียบร้อยฮะ จุ่มพื้นดินไปหนึ่งช็อต ผู้กำกับเขาสั่งให้เล่นยังไงก็ไม่เล่นเนี่ยเป็นไงล่ะฮะ แล้วมันก็เนี่ยต้องมาถ่ายทำใหม่เสียม้วนฟิล์มอีกครับเสียเวลา ไม่น่าเชื่อเลยว่านักแสดงอย่างผมจะพลาดได้ขอโทษครับขอโทษผมเอาใหม่เมื่อกี้นี้ผมซนไปนิดนึงครับผู้กำกับใจเย็นนะครับ ผมรู้แล้วไม่ต้องทำอะไรเพราะงั้น ถ่ายซ่อมรอบนี้รับรองไม่มีปัญหาแน่นอนครับผม ไป ถ่ายปีน อะไรกันเนี่ยนี่ทำไม ร้านของเราถึงได้ตกลงมาในดินแบบนี้ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมป้ายอะไรมันวางกันวุ่นวายไปหมดเลยเราโอ้ยเราหัวสั่นโอ้ยเรามึนตอนนี้เรามึนอยู่ เรามองอะไรเห็นยากมากเลยครับเกมมันโคตรมืดเลยฮะ <laughs> กดเปิด ESC หาอะไรก็ไม่ได้บ้าเอ้ย ไม่ <laughs> ไหวแล้วครับ กด Control กด Control ทำไม กด Control เพื่ออ๋อหลบตรงนี้โอเคครับ ไม่ไหวแล้ว แย่แล้วครับ เราต้องกลับขึ้นไปให้ได้ ครอบครัวที่บ้านของเรามีแมวรอเราอยู่ เดี๋ยวแมวจะหิวตายถ้าเราไม่กลับบ้าน เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันทางหลอกไอ้นี่มันของหลอกของหลอกครับผม โดดได้ไหมปีนขึ้นไปสิ ไต่ขึ้นไปเลยอะไรครับ เอ้ย โอ้ยอย่ามาหลอกผมง่ายๆไม่ได้หรอกเดี๋ยวเปลืองฟิล์มเดี๋ยวโดนผู้กำกับด่าครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมีเสียงด้วยโอ้โหเสียงร้องเสียงร้องโอ้ยรีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่า ยังไงยังไง ไม่ได้หรอก น้องแมวที่บ้านกำลังรอคอยผม เหมือนต้องกลับไปหาโอ้โหอะไรวะเนี่ยไปไงต่อปะ ได้ปะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันไม่ปลอดภัยเลยอ่ะมัน แต่มันต้องไปครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันกลายเป็นเกม Climb Up ไปเฉยเลยวะ บ้าไปแล้ว โอ้โหเกือบร่วง โอ้โหมันมีเงี้ยงตรงนี้ซ่อนอยู่โอ้ยนี่ผมแบบว่า เรียกว่า ดวงแบบ เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้แล้วอะอันเนี้ย ไม่ใช่อ๋อมันเหมือนเป็นเหมือนตัว save เหรอ ตัว safety มันโดดไม่ได้ มันจะข้ามไปเฮ้ยอะไรปะ โอ้โหตัวเราสูงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ไม้ นี่เรา เป็นคนหรือเราเป็นไททัน เฮ้อ ต้องไปไต่ใหม่โอ้โหเปลี่ยนจากเกมแนวสยองขวัญกลายเป็นเกมไต่ปีนขึ้นที่สูงไปแล้วบ้าไปแล้วครับ คุณคิดอะไรอยู่ <laughs> คนทำโคตรอาร์ต แล้วมันง่ายๆซะที่ไหนเนี่ย มันยังไงวะเนี่ย เฮ้ยอะไรมันตกลงมาวะมันมีวิ่งไหม เราวิ่งก็ไม่ได้นะครับโดดก็ไม่ได้ กระโดดต่อยขยับปุ๊บวับปั๊บปุ๊บอะไรได้บ้างเนี่ย ทำอะไรได้บ้างก่อน มันมีเงี้ยงตรงนี้มันมีเงี้ยงตรงนี้ เรา ผมอยากเปิด option มากเลยอะ พี่ไม่คิดจะมี option ให้ผมเลยเหรอ นี่หรือว่าเราต้องลงไปทางนี้มะเมื่อกี้เราไปทางนู้นแล้วเราปลิวครับไปทางนู้นแล้วเราปลิวไม่ได้ทางนี้มันไม่มีอะไรเลยมีแต่รั้ว มีแต่รั้วก็รถอะ What the hell ผมจะไปยังไง ผมจะต้องใช้วิธีแบบนี้ คนเราถ้ามันซนสักอย่างนะ มา ไม่มีอะไรหยุดผมได้น้องแมวที่บ้านกำลังรอผมอยู่ ปัญหาแค่นี้เป็นปัญหาเล็กๆเลยถ้าเทียบกับความหิวโหยของน้องแมว ไปเร็ว ไป ขึ้นไป ไหนยังไงต่อมุดหนี Fire exit โอ้โหมืดจัด แน่ใจนะว่าไปได้ ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ใต้ท่อนะฮะแล้วผมก็กำลังพยายามหาผู้ช่วยเหลือใครกันนะที่จะมาช่วยผมได้ตอนนี้ผมอยู่ในโลกแบบไหนกันนะ ทำไมถึงได้มีรถมีท่อมีอะไรต่อขึ้นไปที่สูงแบบนี้ แต่ถึงแม้ผมจะอยากบ่นแค่ไหนผมก็ยังต้องคลานต่อไปนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันนะ ท่อนี่จะพาเราไปที่ไหนกัน อย่างน้อยเราต้องมีความหวัง 48 ชั่วโมงก่อนที่เขาจะเริ่มทำการออกค้นหาผู้ที่หายสาบสูญ และน่าจะไม่มีใครแจ้งข่าวด้วยเพราะว่าตำรวจคนนั้นน่าจะเป็นพวกเอเลี่ยนหรือไม่ก็เป็นสายอะไรบางอย่างที่กำลังทำการทดลองอยู่ เราคือผู้รับเคราะห์นะฮะโทรศัพท์ก็ไม่มี บ้าเอ้ยตอนตกลงมาโทรศัพท์ต้องหายไปแล้วแน่เลย ท่อนี่มันอะไรกันทำไมท่อมันถึงได้ไกลขนาดนี้ เจอทางออกแล้ว เอาละ หนทางยังอีกยาวไกลสินะ ทำไมแพนลงไปวะ แพนเดี๋ยวแพนอะไรลงไปแพนทำไม แพนทำไมอย่ามีอะไรวิ่งมาจากข้างล่างเชียวนะ เฮ้ยเด็กน้อยจับบันไดนี่ไว้ใครวะโอ้ยเอาละ เฮ้ยเรารอดแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย ใช่เปล่า ใครเฮ้ยใคร เฮ้ย พนักงานออฟฟิศบอส แกถูกไล่ออก เอ้าเดี๋ยวก่อนอะไรอะ แค่แผ่นดินไหวเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่โอ้ ปีนขึ้นมาเพื่อโดนบอลไล่ออก โอ้ my god thanks for playing thank บาอะไรฟ้า ต่อยกันเลยดีกว่า คนสร้างเกมอะไรกันเนี่ย ดูยูวันนะแจมด้วย สร้างภายใน7 วันนะครับอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะผมจับต้นชนปลายไม่ถูกเลย เราเริ่มต้นด้วยการทำงานอย่างตั้งใจนะครับตั้งใจอย่างจริงจังเลยเป็นพนักงานของร้านสะดวกซื้อ แล้วก็เกิด ข่าวนะครับมีข่าว เจอแผ่นดินไหวก่อนตอนแรกเราคิดเงินนะครับเก็บเงินลูกค้าไปประมาณ3 คน 3 คนนะครับแต่คนที่3เนี่ยเป็นตำรวจนะฮะแล้วก็เกิดแผ่นดินไหวครับ พอเกิดแผ่นดินไหวตำรวจก็มาบอกเราเฮ้ยยังมันต้องแผ่นดินไหวก่อน แล้วก็ ลูกค้าคนที่3ก็มาเป็นตำรวจแล้วเขาก็บอกว่าอย่าไปเชื่อข่าวลือไร้สาระพวกนั้นเลยแผ่นดินไหวอะไรมันไม่มีหรอก และสุดท้ายเนี่ย ไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราทำงานอยู่มันก็จมลงไปในดินนะครับทั้งห้องอ่ะผมเรียกทั้งห้องตรงนี้เลยอ่ะ แล้วเราก็พยายามไต่นะครับปีนขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะมาโดนบอสไล่ออกจากงานนะครับเพราะว่า แค่แผ่นดินไหวแค่นี้เรื่องเล็กน้อยๆทำให้เป็นเรื่องวุ่นวายไปซะได้ อะไร ผมควรรู้สึกยังไงดีอ่ะ ก็สมแล้วล่ะสมแล้วนะที่ แบบ idiot boss เนี่ย <laughs> แล้วแต่เขาก็ช่วยให้เรารอดชีวิตมาได้นะ <laughs> เขาบันไดมาให้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณบอสอีกครั้งหนึ่งที่ช่วยให้ผมเนี่ยงงยิ่งกว่าเดิมอีกว่าบอสมาทำอะไรตรงนี้หรือว่าบอสจริงๆเนี่ยเป็นคนที่จะถล่ม มินิมาร์ทของตัวเองอยู่แล้ว inside under and out โอเค ก็ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับจบแบบมึนๆงงๆสับสนไม่ใช่แค่คนดูนะครับที่สับสนคนเล่นอย่างผมเองก็งงไปด้วยนะว่ามันคืออะไรต้องการอะไรกันแน่ต้องการจะสื่อแบบไหนยังไงหรือว่าตัดจบเป็นมุกอะไรอย่างนี้ก็ เอาไปว่ามันจบแล้วก็แล้วกันนะมันจบแล้วหน้าที่การงาน <laughs> หน้าที่การงานของเราอะจบแล้วเพราะตอนจบเราโดนไล่ออกแล้วนะครับเราจะได้หลุดพ้นจากมินิมาร์ทบ้าบอนี่สักที ก็ต้อง ขอกล่าวคำขอบคุณนะต่อพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชมคลิปทางช่องเรานะครับเพราะว่าคุณเนี่ยได้กลายเป็นคนสำคัญอีกหนึ่งคนที่ได้ช่วยเหลือช่องของเราไปแล้วโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะจะได้ไปติดตามดูคลิปเกมที่ทางช่องของเราเนี่ยจะอัพให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกวันเลยนะครับยกเว้นวันไหนมีธุระสำคัญที่ทำให้ลงคลิปไม่ได้จริงๆเนี่ยก็จะมาแจ้งไว้ก่อนผ่านทางช่องทางต่างๆเนาะใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยครับอย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากคนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยนะจะได้มีความสุขทั่วๆกันแล้วไว้มาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปของ ARMdotexe ใครจะนอนแล้วราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับส่วนคนที่ยังไม่นอนก็ยาวๆไปใช้ชีวิตกันให้คุ้มไปเลยส่วนตัวผมเดี๋ยวก็ต้องขอไปพักผ่อนก่อนนะ พรุ่งนี้นะครับ เจอกันกับไลฟ์ฉลองครบ 1,800 Subscribe ของช่อง ARMdotexe นะ ใครที่สนใจอยากได้ ID เนี่ย ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม